จากในห้องนอนไปเป็นห้องครัวเป็นห้องน้ำห้องนั่งเล่นอ่างล้างจานทำให้เขารู้สึกว่ามันตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ลงสนามกับเราเดาทางไม่ถูก ทำไมผู้ชายชอบมีอะไรกับผู้หญิงอื่นทั้งที่ก็มีแฟนอยู่แล้วสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะสาวๆบ้านไหนนะคะที่กำลังเจอกับปัญหาสามีนอกใจไปมีอะไรกับคนอื่น ทั้งๆที่เราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยพยายามทำดีทุกอย่างแล้วเป็นเมียที่ดีเป็นแม่ที่ดีขยันทำมาหากินดูแลบ้านซื่อสัตย์เรื่องบนเตียงก็ทำอย่างดีไม่เคยขาดตกบกพร่องแล้วมันเป็นเพราะอะไรทำไมผู้ชายยังถึงอยากไปมีอะไรกับผู้หญิงอื่นและเราจะมีวิธีทำยังไงนะคะไม่ให้เขาวอกแวกออกไปนอกบ้าน ผู้ชายหลายๆคนเป็นนะคะทั้งที่ตัวเองเนี่ยแต่งงานแล้วมีภรรยาเป็นตัวเป็นตนบางคนก็มีลูกแล้วบางคนก็ลูกโตแล้วแต่ยังอยากจะไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นแล้วมีหนำซ้ำนะคะบางทีเนี่ยผู้หญิงฝ่ายนั้นเนี่ยก็ยังมีครอบครัวแล้วมีสามีแล้วเหมือนกันมันอะไรกันนักกันหนา มันเป็นเพราะคำคำเดียวเลยค่ะง่ายๆนั่นก็คือคำว่าความตื่นเต้น มันมีงานวิจัยออกมาแล้วนะคะว่าการที่ผู้ชายนะคะออกไปมีอะไรนอกบ้านทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็มีครอบครัวอยู่แล้วสิ่งที่กระตุ้นให้เขาอยากทำแบบนี้มันคืออะไรรู้ไหมมันก็คืออุปสรรคยิ่งการนอกใจนะคะมันยากมันต้องแอบแอบซ่อนๆยิ่งมีอุปสรรคเยอะมันยิ่งทำให้เขานั้นตื่นเต้น เช่นนะคะตัวเองเนี่ยก็มีภรรยาแล้วฝั่งนู้นก็มีสามีแล้วต้องแอบแอบซ่อนๆตัวเองต้องแอบภรรยาไปฝั่งนู้นก็ต้องแอบสามีมายิ่งโดนกีดกันมันยากที่จะได้เจอกันมันยิ่งรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมันมีอุปสรรคมันเร้าใจมันไม่ได้มาง่ายๆมันยิ่งอยากทำมันยิ่งท้าทายพอผ่านอุปสรรคมาได้หลบคนมาได้พอได้มาเจอกันมาซ้ำกันมันจะทำให้โดปามีนหลั่ง โดปามีนมันคืออะไรทำไมมันถึงมีผลทำให้คนอยากจะนอกใจแล้วมาซ้ำกันโดปามีนมันคือสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งค่ะซึ่งมันจะหลั่งออกมาเมื่อเราเกิดความพึงพอใจจากการได้รับสิ่งที่เราต้องการหรือมีประสบการณ์ที่ถูกใจแล้วมันก็จะทำให้เราเกิดความรู้สึกมีความสุขและทำให้คุณอยากทำมันอีก หลายๆคนก็เลยติดใจเวลารู้สึกแบบได้นอกใจได้แอบไปซ้ำกับใครได้ไปมีอะไรกับคนอื่นมันรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็อยากจะทำอีกมันก็เลยยิ่งอยากจะทำให้คนเหล่านี้นะคะอยากจะเจอกันเรื่อยๆยิ่งถ้าหากว่าถูกขัดขวางนะคะมันจะยิ่งทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเซ็กซี่ทำให้เขาอยากเจอกันมากขึ้นอยากตื่นเต้นเร้าใจอีก ความรู้สึกในการซ้ำกับคนอื่นเนี่ยมันแตกต่างจากการที่มีอะไรกับคนที่บ้านที่มีอะไรกันมานานๆมันไม่ตื่นเต้นมันไม่เร้าใจอยากจะทำเมื่อไหร่ก็ได้แค่สะกิดก็ได้ทำ และนี่นะคะก็คือเหตุผลว่าทำไมคนที่มีคู่อยู่แล้วแต่งงานแล้วมีลูกมีเมียแล้ว ถึงอยากจะไปมีอะไรกับคนอื่นก็เพราะว่ามันให้ความตื่นเต้นเร้าใจยิ่งมีอุปสรรคยิ่งรู้สึกเร้าใจ
Okay. Yeah.
ทีนี้แล้วเราเนี่ยจะแก้ปัญหานี้ยังไง ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยสาวๆเก็ตไหมคะในเมื่อเขาอยากตื่นเต้นใช่ไหมเขาอยากจะซ้ำแบบตื่นเต้นเราเองนี่แหละต้องเป็นคนทำให้เขาตื่นเต้นไม่ใช่ให้เขาไปตื่นเต้นกับคนอื่น
Okay. Yeah.
วิธีก็คือถ้าหากว่าเขาอยากได้อะไรที่มันเร้าใจ เราก็อย่าทำตัวเป็นปลาตายนอนนิ่งๆสะกิดเมื่อไหร่ก็มาทำตัวให้มันยากหน่อย ทำตัวให้มันตื่นเต้นหน่อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปเล่นตัวอะไรปานนั้นนะคะหมายถึงให้จัดสิ่งแวดล้อมให้รู้สึกว่ามันมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างไม่ใช่แบบ นึกภาพออกเลยอะว่ามันจะเจออะไรท่าไหนจบตรงไหนทำยังไง เราต้องทำให้เขารู้สึกว่าทุกครั้งเนี่ยมันเซอร์ไพรส์มันจินตนาการไม่ถูกว่าวันนี้เขาจะได้เจอกับอะไร จัดสิ่งแวดล้อมแสงสีเสียง กลิ่นบรรยากาศให้มันเปลี่ยนไปบ้างอย่าให้มันจำเจอย่าให้เขาเดาทางออกว่าวันนี้เขาจะต้องเจอกับอะไร วันนี้เธอจะใส่ชุดอะไรนะวันนี้จะคอสเพลย์ชุดไหนนะวันนี้จะแต่งหน้าทำผมแบบไหนใส่น้ำหอมกลิ่นอะไร ไม่ใช่แบบจินตนาการออกหมดเลยว่าจะมาในชุดไหนชุดนอนเก่าๆเสื้อย้วยๆกางเกงขายาวปิดตั้งแต่ข้างบนยันข้างล่าง หรือเปลี่ยนสถานที่บ้างจากในห้องนอนไปเป็นห้องครัวไปเป็นห้องน้ำห้องนั่งเล่นอ่างล้างจาน ทำให้เขารู้สึกว่ามันตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ลงสนามกับเราเดาทางไม่ถูกลองนึกถึงตัวเราสิเอาแบบไม่เข้าข้างตัวเองนะถ้าเป็นเราล่ะนึกภาพออกเลยว่าคืนนี้มันจะเริ่มยังไงบรรยากาศเป็นยังไงจบท่าไหนมันก็รู้สึกจำเจอะทำไปเพราะความเคยชิน เพราะฉะนั้นนะคะถ้าสาวๆไม่อยากให้คุณสามีที่บ้านนะคะออกไปตื่นเต้นนอกบ้านตัวเราเองนะคะต้องทำให้เขาตื่นเต้น เปลี่ยนบรรยากาศสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนตัวเองบ้างอย่าให้เขาเดาทางถูกจัดอะไรที่มันเซอร์ไพรส์บ้างเล่นใหญ่บ้างเล่นเล็กบ้างสลับกันไปค่ะลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะสาวๆบ้านไหนที่กำลังเจอกับปัญหาแฟนเนี่ยชอบไปกุ๊กกิ๊กดุกดิกนอกบ้านก็ลองนำเคล็ดลับของแม่จ๋าไปใช้ดูนะคะใช้แล้วได้ผลยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันบ้างนะคะหากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะขอทุกคนมีความสุขนะคะเซอร์ไพรส์ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ